ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ดาวล้านดวงเลยค่ะ ก็งานนี้ค่ะเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดนะคะ ให้กับน้องลิซ่า blackpink ค่ะ หลังจากที่ใครหลายคนนะคะ ก็กำลังตั้งตารอนะ ก็ใกล้จะเข้าวันเกิดเธอเข้ามาทุกทีนะคะ เธอเกิดวันที่ 27 มีนาคมค่ะ แน่นอนค่ะว่าทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการไปขึ้นบิลบอร์ดนะคะ ที่ Times Square บ้างอะไรบ้างนะคะ ปีนี้นะคะน้องบุกจีนแล้วนะคะ แล้วก็ blink จีนนะคะ ก็เล่นใหญ่นะคะ เรียกว่า ดาวล้านดวงเลยอะ เห็นแล้วก็แบบว่าอึ้งอะค่ะ อันนี้นะคะเป็นโปรเจกต์นะคะ 9 วัน 9 ตึก 9 เมืองค่ะ จัดให้แบบเต็มๆเลยนะคะ ลิซ่าเพียวๆเลยค่ะ แล้วก็เท่าที่ไปตามดูกันนะ ก็เห็นว่า account นี้เพิ่งจะเปิดใหม่นะคะ เป็น fanboy ของเธออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ใช่ลิลี่บอยคนเดิมนะ เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะต้องรักต้องชอบมากๆเลยนะ จัดให้ขนาดนี้ค่ะ ก็เลยเอาภาพมาให้ดูนะคะ ตามเมืองต่างๆนะคะ ที่เขาจัด แบบนี้นะคะ โอ้โห ถ้าเราอยู่แถวนั้นนะ ก็อยากจะแวะเวียนนะคะ ไปดูไปแชะภาพด้วยนะ <laughs> จัดใหญ่มากๆอ่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เอามาฝากนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงท่านหนึ่งเท่านั้นเองนะ คิดว่านะคะ โปรเจกต์ต่างๆนะ จะทยอยออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีมาเพิ่มเติมนะคะ แอดจะเอามาให้ดูเพิ่มแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ตามเมืองต่างๆเนี่ยมี แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ สุดยอดนะ ยอมใจเลยค่ะ แล้วก็แต่ของไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ก็มีการระดมเงินกันไป แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมีทยอยออกมานะคะ ถ้าเดี๋ยวแอดทราบแล้วเนาะ แอดเห็นตรงไหนแล้วแอดจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ ก็อันนี้ค่ะเป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ของทางฝากฝั่งเมืองจีนนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่าค่ะ 9 วัน 9 เมืองนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า